วัสดีวัยรุ่นนะจ๊ะ โอ้โห เมื่อคืนเป็นยังไงกันบ้าง สะบักสะบอมกันหรือเปล่า หรือว่ามียิ้มนะฮะ มีนอนเต็มอิ่มกัน อ่ะ เฮียเล็งไปให้ไงเมื่อคืนเนี้ยนะ บอกว่า คริสตัลพาเลซเนี่ยนะ จะเจอกับ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ ใช่ไหม เออ ก็เสมอกันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะฮะ ก็ใครที่ถือธงฝั่ง ฟอเรสต์ นี่อาจจะเจ็บนิดๆ เจ็บจี๊ดๆ เหมือนมดกัดนะ แต่ว่าใครที่ตามเฮียตอนวิเคราะห์ไปเนี่ยนะ ก็ชี้โพรงไปอีกทางหนึ่งที่บอกว่าจะยิงกันน้อยๆนะ ใครตามทางนั้นก็อาจจะยิ้มกันก็ได้นะ ก็ผ่านไปนะสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกนัดวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ เอ่อ พาเลซก็เปิดบ้านเสมอกับ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ ไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะ สถานการณ์ในตารางพรีเมียร์ลีกก็ยังคงต้องลุ้นกันต่อสำหรับพื้นที่ ยู ซี แอล สำหรับวันนี้มาลุยกันต่อใครที่กระสุนยังเหลือก็เร่เข้ามาเลยนะจ๊ะกับศึก ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกนะ อินเตอร์มิลานจะเจอกับบาร์เซโลนาคู่นี้นี่นัดแรกยิงกันกระหึ่มเลยฮะ อ่า สามประตูต่อสามในคัมป์นูนะ อินเตอร์นี่โอ้โหต้องบอกว่าเกินคาดนะ ตอนแรกนี่คิดว่าทีมของฮันซีฟลิกเนี่ยจะบุกมากินนิ่มๆ แต่เอาจริงๆก็เหนียวเหมือนกันนะ สำหรับอินเตอร์มิลานก็คืนนี้ตีสองมาลุ้นกันว่าใครจะผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศศึก ยู ซี แอล ปีนี้เป็นทีมแรกนะ มาเจอกันในเลกที่สองแบบนี้ก็ต้องบอกว่าอินเตอร์เนี่ยไม่กลัวอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่าบุกไปยันเสมอได้ สามประตูต่อสาม แถมอินเตอร์เนี่ยขึ้นนำก่อนทั้งหมดเลยนะ ในเกมที่คัมป์นูเกมแรกเนี่ยนำก่อน สองศูนย์ ด้วย บาร์ซ่าต้องไล่ตีเสมอในบ้านตัวเองนะฮะมาดู head to head กันก่อนนะ อ่า เขาเอามาให้ดูกันหมดเลย นี่เป็น สิบสอง นัดหลังสุดนะฮะ ก็อินเตอร์เนี่ยชนะได้เพียง สอง ครั้ง เสมอกัน สี่ ครั้ง รวมถึงบาร์ซ่าเอาชนะไปได้ หก ครั้งนะ ต้องบอกว่าการเจอกัน สาม นัดหลังสุดเนี่ยนะ ตรงนี้เลยนะ เออ อินเตอร์ไม่แพ้นะ แต่ก็ไม่ชนะเช่นกัน ยันบาร์ซ่าอยู่นะ การพ่ายแพ้ของอินเตอร์นัดล่าสุดเนี่ยนะ ในบ้านของตัวเองในซานซีโร่ด้วยเนี่ย เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบเก้า นู่นเลยนะจ๊ะ ก็วันนี้ก็ อ่ะ อธิบายแค่นี้พูดประมาณนี้แฟนๆก็น่าจะเริ่มมี ไอเดียเริ่มมีใจกันแล้วนะ เออ เอามาดูฟอร์ม ห้านัดหลังสุดกันบ้างนะ ไปดูอินเตอร์ฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนนะ ชนะเพียงนัดเดียวนะฮะ จริงๆไม่ชนะด้วยไอ้นี่ก็ใส่สถิติมั่วนะฮะ อ่า อินเตอร์เนี่ยชนะนัดล่าสุดกับเวโรนามาเกมในลีกนะ เอ้ย ถูกแล้วสิ แหม่สีตรงนี้มันน่าจะเป็นชนะเนาะ เอาใหม่ เอ่อ อินเตอร์เนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนะฮะ เออ ห้านัดหลังสุด โอ้ งงชิบหาย อ่ะ ส่วนบาร์เซโลนานะครับ ชนะสามเสมอสองนะห้านัดหลังสุดเนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะ ก็ไปดูความพร้อมกันบ้างนะครับ อินเตอร์ เจ้าถิ่นนะฮะ จะหมดสิทธิ์ใช้พวกเบนจาแมงปาวาวาเลนตินคาโบนีแล้วก็ดาวยิงคนสำคัญอย่างเลาตาโรมาติเนสด้วยนะฮะเออแต่ก็ไม่เป็นไรครับสำรองสำรองเนี่ยก็เรียกได้ว่า จัดเต็มเหมือนกันนะพวกเดนเซลดุมฟรีสนะครับเฟเดริโกดีมาโกนะฟูลแบ็กทั้งสองข้างพร้อมลงสนามแล้วก็เป็นพวกเฮนริกมาคิตายานฮาคานชันฮาโนกูนะมีพวกมาคุสตูลามจับคู่กับเมดี้ตาเรมี่ด้วยนะฮะ มาดูทางด้านบาร์เซโลนากันบ้างนะครับ ก็บาร์ซ่าของฮันซีฟลิกเนี่ยเอ่อ น่าจะไม่มีปัญหานะฮะก็ เออมีสินะฮะโอ้หลายคนเลยเหมือนกันพูดผิดเฮียขอโทษนะ ไม่มีเนี่ยนะโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับแล้วก็มีเอ่อพวก ชูนสกูนเด้ด้วยนะปาโบตอเร่มาร์คคาซาโดมาร์คเบอร์นาลนะฮะรวมไปถึง เอ่ออเลฮันโดบันเด้ด้วยพวกนี้นี่ลงไม่ได้ทั้งหมดเลยนะเออค่อนข้างจะพอสมควรนะเลวานลงไม่ได้กูนเด้ลงไม่ได้นะฮะก็คาดว่าเกมนี้บาร์ซ่าจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับก็น่าจะมีพวกเปาคูบาซี่นะแฟรงกี้เดยองราฟินยาดานี่โอนโมแล้วก็เด็กใต้อย่างลามีนยาเมานะฮะลง สู้ศึกกับอินเตอร์ต่อไปนี่นะอ่ะเฮียก็ยังไม่ค่อยคุ้นนะอัดแบบหน้าจอแบบเนี้ยอ่ะก็ดูประมาณนี้แล้วกันนะฮะข้างล่างนี่คือบาร์ซ่าข้างบนนี่คืออินเตอร์นะ ก็โกคือยานซอมเมอร์อ่ะประมาณนี้นะ ก็ น่าจะสนุกกันพอสมควรแผนการอะไรต่างๆเฮียวิเคราะห์แล้วว่าคล้ายๆกันนะฮะเป็นทีมที่ใช้วิงแบ็กโจมตีเข้าใส่เหมือนกันทั้งสองข้างในเกมริมเส้นก็มาดูกันว่าวันนี้จะยิงกระจายกันหรือเปล่านะฮะก็ ชี้ให้เป็นสองช่องทางแล้วกันนัดแรกเนี่ยซัดกันไปถึงหกประตูเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยไม่น่าจะ ไม่น่าจะเหนียมกันเท่าไหร่ก็น่าจะใส่กันเต็มที่นะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยบอลนัดเดียวเลยมันคือนัดเดียวที่ใครเอาชนะได้ก็จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศนะฮะไปวิเคราะห์กันหน่อยนะก็ ดูแรงลมแล้วต้องบอกว่าโอ้โห ยากพอสมควรออกได้สามหน้าเลยนะฮะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันคือเกมตัดสินอย่างที่บอกไปด้วยแล้วก็สูสีมากๆนัดแรกนี่กินกันไม่ลงนะฮะ ทั้งสองทีมก็อินเตอร์ก็เก๋าบาซ่าก็สดนะฮันซีฟลิกเองก็โอ้โหแผนการเนี่ยตอนนี้กำลังแบบคั่วแชมป์แทบจะทุกรายการเลยนะฮะก็ ถ้าวิเคราะห์ตามแรงลมตอนนี้เนี่ยมันแบบโอ้โหมันยากมากเพราะว่าเอาง่ายๆใครดูแฮนดิแคปก็จะรู้กันดีนะอินเตอร์เนี่ยได้เปรียบเพราะว่าได้เล่นในบ้านนะมีเสียงเชียร์อะไรต่างๆในซานซิโร่แล้วก็ การขาดลาตาโรมาติเนสก็อาจจะขาดอาจจะส่งผลพอสมควรในเกมรุกนะแต่ว่าตัวสำรองอะไรต่างๆก็ยังพอมีส่วนบาซ่านะฮะแม้จะขาดเยอะกว่าก็ได้นะเรียกว่าขาดเยอะกว่าก็ได้เพราะไม่มีพวก เอ่อเลวานดอฟสกี้อะไรพวกนี้แต่ขุมกำลังอื่นๆก็ยังสดนะพวกราฟินยาลามินยามานดานี่โอโมเฟรันตอเรสนะครับแล้วก็เชื่อว่าฟอร์มที่เหนือกว่าอะไรต่างๆก็ อาจจะเป็นฝ่ายบุกเข้าใส่นะส่วนอินเตอร์ก็อาจจะตั้งรับในบ้านแต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่าเกมแรกเนี่ยอินเตอร์เนี่ยขึ้นนำก่อนซะด้วยนะฮะก็เอาอย่างนี้แล้วกัน ผมซื้อเกมรับนะเฮียซื้อเกมรับของอินเตอร์เพราะวันนี้เล่นในบ้านด้วยน่าจะเหนียวแน่นพอสมควรก็ ตามแฮนดิแคปที่ออกมา อยู่ถือหางงูใหญ่อินเตอร์มิลานดีกว่านะฮะน่าจะต้านอยู่ นะในเก้าสิบนาทีเนี่ยอาจจะตัดสินกันไม่ได้ก็ไปว่ากันต่อแต่ว่าในเกมวัดแรงลมของเราเนี่ยมันวัดแค่เก้าสิบนาทีนะฮะเพราะฉะนั้นอยู่อินเตอร์นะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนรวมไปถึงอีกหนึ่งช่องทางนะใครจะไปเฮียแนะนำว่า น่าจะยิงกันเยอะลูกเนี้ยอืม เม็ดสองเม็ดสามน่าจะถึงในเก้าสิบนาทีเพราะฉะนั้นก็ใครใครไปก็ไปใครใครมาก็ไปนะฮะตามอินเตอร์ที่บอกกูพูดเรื่องกูเนี่ยอ่ะ ประมาณนี้นะฮะใครที่ชอบการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดหัวใจกด follow เป็นกำลังใจให้กันและตอนนี้มีกิจกรรมแจกเสื้อฟุตบอลอยู่ด้วยเข้าไปลุ้นกันได้ที่หน้าโปรไฟล์นะจ๊ะ